เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงแดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ บาร์ซ่าร่วมแจมหวังเซ็นฟรีซาลาห์ซัมเมอร์หน้า มาเน่แจงเรื่องแฟนบอลบอกย้ายหนีหงแค่มุกขำๆ หงแดงหมายปองราฟินญ่าร่วมทัพ นักวิเคราะห์บอลเมืองเบียร์ชี้ เลวานดอฟสกี้เข้ากับระบบคล็อปป์ได้แน่หากย้ายมาลิเวอร์พูล สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะคอปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงแดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยครับ บาร์ซ่าร่วมแจมหวังเซ็นฟรีซาลาห์ซัมเมอร์หน้า ถือว่าเป็นกระแสข่าวกันได้ทุกวันสำหรับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ปีกจอมสังหารประตูของลิเวอร์พูลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองว่าจะไปในทิศทางไหน เพราะล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนเจ้าพ่อเหยี่ยวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะชื่อดังก้องโลก ได้รายงานว่าบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากศึกลาลิกาสเปน สนใจที่จะคว้าปีกตัวเก่งของหงแดง ไปร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าเช่นกันสำหรับซาร่านั้นเคยมีข่าวกับทางบาร์เซโลนามาสักพักหนึ่งในช่วงกลางฤดูกาล 2021-2022 เมื่อยอดทีมจากแคว้นคาตาลัน อยากได้ตัวไปค้าแข้งในถิ่นคัมป์นู แต่เนื่องจากสโมสรเกิดปัญหาสภาพทางการเงินทำให้กระแสข่าวนี้เงียบไป แต่ทว่าสตาร์ดังทีมชาติอียิปต์เหลือสัญญาอยู่กับทางลิเวอร์พูลเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และยังไม่มีทีท่าที่จะเป็นไปได้ในเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่อย่างใด เพราะมีข่าวลือหลุดออกมาว่าซาร่านั้นได้เรียกร้องค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นสูงถึง 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ทางสโมสรนั้นไม่อาจทำตามความปรารถนาตามที่เจ้าตัวต้องการได้ จนสื่อจากหลายสำนักลงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าซาร่าอาจจะสวมชุดยูนิฟอร์มของเดอะเรดแมชชีนเป็นฤดูกาลสุดท้าย และออกจากสโมสรแบบไร้ค่าตัวทำให้หลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปต่างให้ความสนใจอยากได้ซาร่าไปร่วมทีม รวมถึงทางบาร์เซโลนาก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตทางนี้ด้วยโดยล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาทวิตเกี่ยวกับเรื่องทิศทางอนาคตของซาร่าว่า แม้ในตอนนี้ซาร่าจะยังคงลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลต่อไปอีกหนึ่งซีซั่น แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันยังดูคลุมเครือ ขึ้นอยู่กับสโมสรแล้ว ในอีกหลายเดือนต่อจากนี้ลิเวอร์พูลจะต้องปรับปรุงข้อเสนอของพวกเขา หรือจะปล่อยให้ซาร่าย้ายออกไปแบบฟรีๆในปีหน้าโรมาโนเผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวสำหรับบาร์เซโลนาแม้จะมีปัญหาเรื่องทางการเงิน แต่พวกเขาก็ได้รับแรงสนับสนุนจากสปอนเซอร์เจ้าใหม่อย่าง Spotify ด้วยเม็ดเงินสูงถึง 235 ล้านปอนด์หรือประมาณ 10,000 ล้านบาท จากการขายลิขสิทธิ์ชื่อสนามให้กับ Spotify และเตรียมเสริมทัพเพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง โดยนอกจากหวังที่จะเซ็นสัญญากับซาร่าแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้าแล้วนั้น ทัพอซูกาน่าก็ยังมีแผนที่จะทำการคว้าตัวโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้เพชฌฆาตดาวซัลโวจากบาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจเบอร์หนึ่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้อีกด้วย มาเน่แจงเรื่องแฟนบอลบอกย้ายหนีหงส์แค่มุกขำๆซาดิโอ มาเน่ออกมาพูดถึงเรื่องที่ตัวเองได้กล่าวเอาไว้ว่าจะทำในสิ่งที่แฟนบอลเซเนกัลต้องการ นั่นก็คือการย้ายหนีจากลิเวอร์พูลโดยยืนยันว่าสิ่งที่พูดไปนั้นคือตั้งใจจะพูดให้ดูขำๆและกล่าวย้ำอีกทีว่าตนเองนั้นให้ความเคารพสโมสรลิเวอร์พูลมากแค่ไหน มาเน่ในวัย 30 ปีตกเป็นข่าวอย่างหนักในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาถึงเรื่องที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์โดยมีบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวไปครอบครองและยังเป็นประเด็นข่าวบนหน้าสื่ออย่างหนักเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อในทำนองว่าเตรียมชิ่งหนีจากลิเวอร์พูลต้นสังกัดปัจจุบันโดยจะทำตามใจพี่น้องบ้านเกิดที่อยากเห็นเขาย้ายออกจากหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดมาเน่ก็ได้ออกมายืนยันว่าตนเองนั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลขุ่นเคืองใจแม้แต่น้อยและไม่คิดว่าเรื่องที่ตนพูดไปนั้นจะเกิดเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนี้เมื่อวานผมได้ให้สัมภาษณ์พร้อมพูดติดตลกนิดหน่อยแล้วมันก็กลายเป็นประเด็นข่าวไปทั่วผมว่าเราควรหยุดเรื่องนั้นไว้แต่เพียงเท่านี้ลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ผมเคารพมากๆแฟนๆให้การต้อนรับผมตั้งแต่วันแรกที่ผมก้าวเข้ามาสู่สโมสรส่วนเรื่องในอนาคตของผมจะเป็นอย่างไรนั้นเราต้องมารอดูกัน ทั้งนี้แม้ในเรื่องอนาคตกับหงส์แดงจะยังดูไม่แน่นอนแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นในสนามเท่าไหร่นักหลังจากมาเน่เพิ่งจะตะบันซันโวแฮตทริกพาทีมชาติเซเนกัลเอาชนะทีมชาติเบนินไปได้ 3-1 ในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ 2023 รอบคัดเลือกกลุ่ม L นัดแรกพร้อมกับขึ้นรั้งตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติเซเนกัลไปด้วยจำนวน 32 ประตู หงส์แดงหมายปองราฟินญ่าร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลยอดทีมสโมสรขวัญใจแฟนบอลชาวไทยกำลังทำการพิจารณาในการที่จะคว้าตัวราฟินญ่าปีกชาวบราซิเลียนของยุงทองลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีมเพื่อสู้ศึกในฤดูกาลหน้าตามรายงานของเดอะมิเรอร์สื่อเจ้าดังยอดนิยมจากแดนผู้ดี หงส์แดงทำท่าว่าจะเสียกองหน้าตัวเก่งอย่างซาดิโอ มาเน่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยคาดว่าสตาร์ดังทีมชาติเซเนกัลจะได้ย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกและยังบวกกับการที่ดีวอกโอริกี้จะย้ายไปซบเอซีมิลานหลังหมดสัญญาทำให้ยอดทีมจากลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์จำเป็นต้องเสริมแนวรุกเพื่อเข้ามาทดแทนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยทางเดอะมิเรอร์ได้รายงานว่าลิเวอร์พูลได้ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวราฟินญ่าโดยกุนซืออย่างเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องการสตาร์ตัวทีเด็ดของยุงทองไปร่วมทีมโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทางลีดยูไนเต็ดต้องการค่าตัวของราฟินญ่าอยู่ที่ประมาณ 60-70 ล้านปอนด์แต่ว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องการจ่ายค่าตัวแพงขนาดนั้นและเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะใช้ทาคุมิ มินามิโนะดาวยิงทีมชาติญี่ปุ่นมาเป็นส่วนหนึ่งในการต่อรองดีลครั้งนี้เนื่องจากว่าเจสซี่มาร์กุนซือของลีดยูไนเต็ดประทับใจในฝีเท้าของมินามิโนะอยู่ไม่น้อยแถมทั้งคู่ยังเคยร่วมงานกันสมัยที่ยังอยู่เรดบูลซาลซ์บวร์กในออสเตรียด้วย สำหรับราฟินญ่าผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาลงสนามให้กับลีดยูไนเต็ดไปทั้งหมด 35 เกมรวมทุกรายการทำไปได้ 11 ประตูและอีก 3 แอสซิสต์และทางราฟินญ่านั้นถือเป็นแข้งคนสำคัญที่นำพาทัพยุงทองรอดจากการตกชั้นในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนักวิเคราะห์บอลเมืองเบียร์ชี้เลวานดอฟสกี้เข้ากับระบบคล็อปได้แน่หากย้ายมาลิเวอร์พูลจัสมินบาบา นักวิเคราะห์บอลบุนเดสลีกาเยอรมัน แสดงความคิดเห็นว่าโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ยอดหัวหอกทีมชาติโปแลนด์ของบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นผู้เล่นที่ perfect ที่สุดในการเข้ามาแทนที่ซาดิโอ มาเน่ให้กับลิเวอร์พูลของเจอร์เก้น คล็อปในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเลวานดอฟสกี้ก็ได้ออกมายืนยันว่าอนาคตของเขากับทางบาเยิร์นมิวนิกมันได้จบลงแล้ว และต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้จะเหลือสัญญาอยู่กับทีมอีก1ปีก็ตาม แต่ก็ยังไม่ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าจะไปเล่นให้กับสโมสรใด โดยก่อนหน้านี้มีข่าวเชื่อมโยงกับทางบาร์เซโลนามาอย่างต่อเนื่องเลวานดอฟสกี้จะเข้ากับสไตล์ฟุตบอลของคล็อปได้อย่างแน่นอน เหมือนที่ตอนทั้งคู่ได้ร่วมงานกันในสมัยที่อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงปี 2010 ถึงปี 2014 บาบากล่าว เราทุกคนรู้ดีถึงความเฉียบคมของเลวานดอฟสกี้ว่าเป็นอย่างไร และเขาจะเข้ากับทีมที่เน้นระบบครองบอลที่เข้มข้นได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ผู้คนอาจไม่ได้จดจำว่าเลวานดอฟสกี้เคยเป็นสไตรเกอร์ของคล็อปภายใต้การเล่น pressing ที่เข้มข้นของเขาที่ทำให้คว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้ถึง2สมัยที่ดอร์ทมุนด์แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานถึง 8 ปีแล้ว แต่เลวานดอฟสกี้ก็ยังแสดงความสามารถออกมาได้อย่างมากมาย ทั้งในรูปแบบการเล่นที่ direct มากขึ้น และระบบที่ยืดหยุ่นภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิกตลอดช่วงเวลาเหล่านั้น เลวานดอฟสกี้ได้ปรับปรุงการเชื่อมเกมการเล่นของเขา ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ perfect สำหรับคล็อปที่จะใช้ประโยชน์จากกองหน้าของเขาในพรีเมียร์ลีกแม้อายุจะ 33 ปีแล้ว แต่เลวานดอฟสกี้ก็ยังคงสามารถเข้าไปอยู่ในทีมลิเวอร์พูลได้เหมือนกับที่เขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับบาเยิร์นมิวนิกนั่นแหละ บาบากล่าวปิดท้าย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ